หน้าบูดก็ยิ้มแล้ว
สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
สาธุสาธุค่ะ สวัสดีค่ะ สู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ค่ะ ผู้ใดก็รอติดตามเนาะค่ะ มื้อวานวันพระค่ะ วันพระแล้วก็ เอฟ ซี สายบุญเพิ่นก็ร่วมบุญมาหลายผู้หลายคนเนาะค่ะ ค่ะก็ มี <laughs> มันยังยิ้มคืออยากหัว <laughs> หลายเทื่อ ค่ะเพิ่น
กระเป๋า
เพิ่นฝากมาทางแม่ครูเนาะค่ะ นางสิริพรบุตรเรืองนะคะ หรือว่าคุณแอนนี่นะคะ จากต่างประเทศเพิ่นร่วมบุญมาร่วมสร้างมหาเจดีย์ถวายปู่หนึ่งหมื่นบาทนะคะ
สาธุสาธุครับ
พร้อมกับ คุณนวรัตน์บุรินทร์เจริญนะคะ ถวายร่วมสร้างมาสองหมื่นบาทนะคะ สาธุค่ะคุณแม่ พร้อมกับนางอมรรัตน์เดชเจริญถวายปู่หนึ่งหมื่นบาท ทำต้นห้าพันบาท นาคน้อยหนึ่งพันบาทนะคะ รวมเป็นหนึ่งหมื่นหกพันบาท
จับผิด
หนึ่งพันแต่ว่าได้ร้อยหนึ่งนางน้อย
อร่อยนึง
จับบ่แม่นเลยแม่นบ่ อันนี้คือแม่เตือนนะคะ แม่ตื้นขนมหวานนะคะ ทำบุญนำปู่หนึ่งพันบาท แม่ครูสองร้อย หญิงหนึ่งร้อย นาคน้อยหนึ่งร้อย แล้วก็ยิ้มก้านยาวคนละร้อยนะคะ
ถึกสาม สองบาท
นาคน้อยหนึ่งร้อย อันนี้ของก้านยาวนะคะ ของจากแม่ตื้นเด้อ แล้วก็มียิ้มนำอ่ะของยิ้ม
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
หนึ่งสองสาม
มีผ้าผ้าไหลอีหลี
อะไร
แม่น
ค่ะ อันนี้ นางสาวกุลวราวงศ์จำปานะคะ ร่วมสร้างมหาเจดีย์ห้าพันบาทค่ะ เลี้ยงซอยจุปูน้ำสองพัน ตีปูห้าร้อย ให้แม่ครูสองร้อย นาคน้อยสองร้อยนะคะ ของนาคน้อยสองร้อยบาท ค่ะ แล้วก็ยิ้มหนึ่งร้อย
ขอบพระคุณครับ
ค่ะค่ะ
วันที่ยี่สิบหกมาพอกันเด้อ
เออ มาพอกันนะแตงโมหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีเอกกับวันคนละหนึ่งร้อยนะคะ
คุณค่ะ
จากคุณกุลวรา แล้วก็ มีการย่าวเนาะค่ะ การย่าวหนึ่งร้อยค่ะ ค่ะ วันที่ยี่สิบหก ถ้าลูกจองตั๋วได้ว่าซั่นก็สิ
ครูสิให้เต้นหน้าร้าน
เออเพิ่นสิให้เต้นหน้าฮ้านได้กลับบ่น้อคุณวราเอ้ย
มาเมียแล้ว ใส่กระโปรงมานำว่าซั้น
อัน
เออ เพิ่นสิมาเต้นหน้าฮ้านเด้
อาจารย์ก็สิมาเดะ อาจารย์ก๊อบ ครูก๊อบ
จัดกอบบ่ ครูกอบบ่
ถ้าตอนแลงได้อยู่ครับ ผมสิมาอยู่ครับ
เออ ตอนแรกก็มาแล้วเนาะ ปู่ ปู่เลาก็ให้ลูกหลานมาม่วนสนุกสนานนั่นล่ะ ค่ะ ก็มี อันนี้ผ่านมาทางเอกเนาะค่ะ นางสาวณรินาโสภาจิต สะสมสร้างบุญหนึ่งพันบาท ติ ทิปปู่หนึ่งพันนะคะ แม่ครูหนึ่งร้อย ก็มีนาคน้อยหนึ่งร้อยนะคะ นาคน้อยหนึ่งร้อย แล้วก็มีเอกมีวัน เอกวัน
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็มียิ้มอ่ะ ยีให้ยิ้มนะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ แล้วก็แตงโม แล้วก็น้องไอ แตงโมน้องไอ ไปใส่ละ มีแตงโม มีน้องไอ มีขา อันนี้เหียนเด้อนี่เด้อขาเหียน แล้วก็มีการยาว แล้วก็มีเขียดบักแอ <laughs> เอาคุณพ่อโกค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆนะคะ อันนี้ก็นางจันเพ็ญมาลีนะคะ ถวายห้าร้อยบาท ทิปแม่ครูสองร้อย วันหนึ่งร้อย อันนี้ของวัน
ขอบคุณค่ะ
ของเอก แต่ก็ยิ้มนะคะ ยิ้มหนึ่งร้อย
ขอบพระคุณครับ
มีแตงโม มีน้องไอ อ่ะ แตงโมกับน้องไอ
ขอบคุณจ้า
นางน้อย
แล้วก็นาคน้อย ค่ะ เขียดบักแอ
ขอบคุณครับ
แล้วก็การยาว จำได้บ่ละการยาวกับขาเหียนเออฮะ
จำได้แยก แยกไปแล้ว แยกไว้
เออ <laughs> จังเลี้ยงไว้เพิ่น
ตัวไผตัวมันแยกกัน
เออ แยกกันไว้ อืม อันนี้ก็นางสาวคำ คำปิวเนาะ วัฒโน วัฒโนวันเออ
จ้ะ
ถวายปูหนึ่งพันบาท ตีบแม่ครูสามร้อย วันสามร้อยนะคะ วันสามร้อยบาท
เชิญค่ะ
ค่ะ แล้วก็นาคน้อยสองร้อยบาทค่ะ เอกกับยิ้มคนละหนึ่งร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
แม่มณีรัตน์นะคะ ปะวะเสนะ สะสมสร้างบุญห้าร้อยบาท ตีบแม่ครูหนึ่งร้อย วันหนึ่งร้อย นาคน้อยหนึ่งร้อยนะคะ
เชิญค่ะ
ใส่จานเดียวก็ได้ มันจังบ่ได้ละนะ ปูละปูเราอ่านแค่เดียวเลย
ใส่จานในวันใส่
ลูกเปิด
ค่ะ
จานเนี้ยใส่จานนี้เดี๋ยวครับ
ใส่เวลาจักหน่อยเด้อค่ะเด้อเพราะว่าได้อ่านเพิ่นก็มีตีให้ทางทีมงานนำเนาะค่ะ
อ่ะ ครับผม
นางสำอาง อันนี้ผ่านมาทางช่องแตงโมเนาะค่ะ นางสำอางเผ่าจินดา สะสมสร้างบุญ หนึ่งพันบาท ให้ตีปูสามร้อยนะคะ แล้วก็มีนางน้อยถือไว้ อันนี้ก็มีนางตุ๋ยเนาะค่ะ โชคบัณฑิตค่ะ ร่วมสร้างห้าร้อยบาท แตงโมสามร้อย ยิ้มสองร้อยค่ะ อันนี้แตงโมสามร้อย ยิ้มสองร้อยค่ะ อันนี้ยิ้มค่ะยิ้มได้
ขอบพระคุณครับ เป็นสะพานบุญให้เด้นี่
เอาถือไว้
<laughs>
<laughs>
ดีใจ
<laughs> นางอาริยาปะปาปะทังนะคะ
วันอาทิตย์ บ่แม่นอารี
ร่วมบุญมานะคะ
เป็น
หนึ่งพันบาทแม่ครูสองร้อย
อำเภอเดียวกัน
แตงโมสองร้อยค่ะ
วันอาทิตย์ เป็นเกาหลี
อันนี้ก็นายจีรศักดิ์แก้วมาเรียนนะคะ นางเพ็ญนภามางิวนะคะ สะสมสร้างบุญ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ทิปแม่ครูสองร้อยนะคะ นางศรีสุดาร่วมบุญมา หนึ่งพัน บาท แม่ครูสามร้อย แตงโมหนึ่งร้อย นางน้อยหนึ่งร้อยนะคะ นางน้อยหนึ่งร้อย แตงโมหนึ่งร้อย อันนี้ของยิ้มนะคะ
ครับผม
ต้องใช้เวลาจักหน่อย เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นมีโชคเนาะค่ะเพิ่นก็อยากร่วมบุญนำ
ครับผม
แล้วก็เพิ่นก็ให้ทิปทางทีมงานนำจั่งซี้น่ะค่ะ อันนี้ก็
อืม
นางสาวทะมนพันธ์นะคะ นางสาวทะมนพันธ์เปสูงเนิน
ครับผม
ร่วมบุญมา หนึ่งพัน บาท แม่ครูห้าร้อย ยิ้มสองร้อยค่ะ ยิ้มสองร้อย วันทำแม่ทำนี้ก็ได้เออ
ขอบคุณครับ
อ่ะถอดถอดแหวนปูวะ
อือฮึ
<laughs> เอาแตงโมสองอ่ะแม่แตงโมสอง นาคน้อยสอง อ่านสาวจักหน่อยมันสิตก
ครับ
อืม เอกวันพ่อกบ อ่า พ่อกบก็คือเขียนบักแอนั่นแหละ
อาครับ
<laughs> วันกับเอกคนละสองนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะ เอฟ ซี ที่ร่วมบุญมาบ่ขาดสายนะคะ แม่นสิได้บ่ได้เพิ่นก็เฮ็ดคือเก่านะคะ
ครับผม
นางจุธาพรแป้นสุขานะคะ ถวายปู่มาสามร้อยบาท แม่คุณหนึ่งร้อย ยิ้มหนึ่งร้อยนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็นางสุพัฒน์กองกองปัญญานะคะ ห้าพันบาท แม่ครูสองร้อย ยิ้มสองร้อยนะคะ ยิ้มสองร้อย
ขอบคุณครับ
นาคน้อยสองร้อย พ่อกบสองร้อย
ขอบคุณครับ
แล้วก็กับน้องไอคนละสองนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ <laughs> ผู้ใด มาแล้ว มาแล้วอาทิตย์ต่อยซอยจั่ว
หนูคิดหาอยู่
ซอยซอยจุ๊มาแล้ว
มาแล้ว ได้ยินข่าวบ่คะ
ได้ยิน
เออ
ว่าแต่ว่า
ข่าวใส่
ยามเขาพาซื้อบ่เอา <laughs> สิมาซักแล้ว
คิดหาอยู่
<laughs> นางสลอมบกน้อยนะคะ ถวายมาห้าร้อยบาทนะคะ แม่ครูสองร้อย ยิ้มสองร้อย นางน้อยหนึ่งร้อยค่ะ นางน้อยหนึ่งร้อย ยิ้มสองร้อย เพราะมันต้องได้ใส่เงินหน่อยหลายเนาะแม่มันกระจายกัน
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ อันนี้นางวงเดือนแซ่อึ้งนะคะ ถวายมาหนึ่งพันบาท แม่ครูสองร้อย ยิ้มสองร้อย น้องไอหนึ่งร้อยค่ะ อันนี้ของน้องไอนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของยิ้มสองร้อย
ขอบคุณครับ
อันนี้นางเพ็ญนภาคูณนะคะ ถวายหนึ่งพันบาท ยิ้มสองร้อย นางน้อยสองร้อยค่ะ นางน้อยสอง ยิ้มสองค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ผู้เสียหายกันหลงแล้วติแม่
บ่หลงต้องเฮ็ด <laughs> ยิ้ม
ต้องเฮ็ดหยอกซื่อ
ยิ้มสิช่วงว่า
นางพิกุลเนาะค่ะนางพิกุลนามสกุลไปหน้าบ่ถวาย
ไปหน้าครับนามสกุลไป
คือเขียนว่า
บ่ปูติ
หน้า
คือปูหน้าคือไปหน้า
ไปหน้าครับ ไปหน้า
นามสกุลเพิ่นเนาะค่ะถวายปู่หนึ่งพันห้าร้อยแม่ครูสามร้อยยิ้มสองร้อยเนาะค่ะ
หนูอ่านผิดติ
เพิ่นพาไปหน้าก็ไปหน้าเลย <laughs> ครับ
น้องยิ้มสอง เออแล้วก็แตงแตงโมน้องไอนะคะแตงโมน้องไอนะคะคนละร้อย
ขอบคุณครับ
เจ็ดโมง
นาคน้อยหนึ่งร้อยเอกวันคนละร้อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้นางกุลิสาโสภาพนะคะถวายมาหาร้อยติปูตาสองร้อยยิ้มสองร้อยนาคน้อยหนึ่งร้อยนะคะนาคน้อยแล้วก็ยิ้ม
ขอบคุณครับ
นางมาลีเหล่าสมบัติถวายปูหนึ่งพันบาทแม่ครูห้าร้อยยิ้มห้าร้อยนะคะยิ้มห้าร้อย
ขอบพระคุณครับ
ปูให้เวลาเขียนรายชื่อมื้อวาน
<chuckles> ครับ
ทางแม่ครูก็แม่ครูก็อ่านให้ปู่ห่าลางอาคนก็บ่ได้เอาเอาชื่อมาหาเนาะค่ะแต่ว่าปู่รับรู้คือเก่าเด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับผม
นางสมบัติเขียวพร้อมเนาะค่ะถวายมา สองพัน บาทแม่ครูสองร้อยยิ้มสองร้อยนาคน้อยสองร้อยเนาะค่ะยิ้มสอง
ขอบคุณครับ
นางอมรรัตน์ย่างสุวรรณนะคะถวายมาสามร้อยแม่ครูหนึ่งร้อยยิ้มหนึ่งร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
นางปีปรียาพรบุริมศักดิ์นะคะถวายมาพร้อมครอบครัวนะคะถวายมา สองพันเจ็ดร้อย ให้ติปปู่ห้าร้อยหยอดกระปุกหนึ่งร้อยแม่ครูสามร้อยยิ้มสองร้อยนาคน้อยสองร้อยนาคน้อยสองยิ้มสอง
ขอบพระคุณครับ
แตงโมน้องไอซ์คนละร้อย
ขอบคุณค่ะ
ณัชชาหนึ่งร้อยวันกับเอกคนละร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สาธุเด้อค่ะเด้ออันนี้หมดแล้วเนาะ
พ่อกบทางใต้มีบ่ บ่มีบ่ร้อยหนึ่งมีบ่
อืมอืม
บ่มีบ่
ทางใต้มี
มีประกอบบ่
บ่ บ่มีดอก
เป็นไตอะ
ทางใต้สุดบ่มีบ่
บ่อันนี้ของบ่ครบบ่มี
คนละใบเออ บ่มีดอก บ่มีคนละใบเนาะ
ใส่แล้วเอออันนี้ใช่
ครับ <chuckles> มีส่ำนั้นเนาะ <chuckles>
ของพ่อกบมันเอาซื้อมันอ่านแล้ว
ครับ ครับ อันนั้น
อันนี้นสเยาวลักษณ์ขอบแก้วนะคะร่วมสร้างมหาเจดีย์ถวายปู่ สี่พัน บาทแม่ครูห้าร้อยวันห้าร้อยยิ้มห้าร้อยนาคน้อยหนึ่งพันเออนาคน้อย
เออ
เอ
หนึ่งพัน
ได้หน่อย
อ <chuckles>
ได้หน่อยหลายกว่า
นางเอก
ครับอา
หมู่
ดีใจครับ ดีใจนำ
ค่ะสาธุค่ะมี
อืม นางเอกน่ะซื้อบ่ได้
อันนี้ยิ้มเนาะค่ะยิ้มห้าร้อย
ขอบพระคุณครับ
และอันของวันห้าร้อยค่ะขอขอบบุญขอบคุณ
จ้า
เอฟ ซี เนาะค่ะสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อร่วมบุญมาให้ได้บุญได้กุศลสู่ผู้สู่คนให้ได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานคือเก่าสำหรับมื้อวันที่ยี่สิบหกอย่าลืมเด้อค่ะเด้อป๋าหำเพิ่นสิมาแจกไข่
โอ้ เพิ่นลั่นไว้อยู่
อาจจะมีไข่มีปลาทูพร้อมนะคะก็บ่แน่ยามมื้อเช้าแม่ครูว่าจะคือจั่งเราถือว่าเราเฮ็ดบุญหอเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม เฮ็ดบุญหอปู่
อาจจะเอานิมนต์พระแม่ชีเพิ่นมาฉันข้าวเนาะค่ะเลี้ยงพระเนาะ
ครับผม ครับ
ยามช่วงเช้าแล้วก็เราก็สิถวายต้นเงินปู่แล้วก็รำถวายผู้ใดอยากมาร่วมรำถวาย
ครับ ก็ถือว่าดีเดะแม่ครู แต่แม่ครูจัดมานี่แม่นบ่ครับ ก็มีแต่แนวดี
ค่ะ
ๆ เข้ามาครับ อา
แม่น เราก็เฮ็ดเป็นสิริมงคลให้ปู่นำ
ครับผม
ของหมู่นี้เพิ่นก็มักแนวเสพแนวงันเนาะค่ะแล้วก็ฉลองแล้วก็เลี้ยงจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับผม ครับ
คันผู้ใดอยากมารำก็มาเนาะค่ะ
อืมมา มาได้เนาะค่ะ
โรงทานโรงทานผู้ใดสิมาเฮ็ดก็ต้องจองครับ
ค่ะโรงทานผู้ใดสิมาก็แจ้งมาเด้อค่ะทั้งยิ้ม
ครับ
ทั้งแตงโม ทั้งเอก ทั้ง
<clears throat> ครับผม
นากน้อยก็ได้นะคะ
เพราะว่าสิได้จัดสถานที่ให้
ค่ะเพราะว่าสิได้จัดสถานที่ไว้เป็นโรงทาน หรือว่าเราอยากเอาของมาแจกจั่งซี้น่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาร่วมบุญ ถือ ถือว่าถวายต้นผ้าป่าปู่นำ
เตรียมสาดมานำ ไว้ท่าเบิ่งหมอลำมื้อแลง
เออ <laughs> สาด เตรียมสาดมาพร้อมเนาะ
ของไผของมันเด้อจ้า
ครับผม <chuckles>
เออ วันที่ยี่สิบหกตอนกลางคืน
ครับผม
จะมีมหรสพครบงานนะคะ ลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์หอมหวนเทพรุ่งเรือง ปะทะสาธิตทองจันทร์รุ่งโรจน์เพชรธงชัย
โอ
คันบ่จัดให้ปู่บ่แล้ว
้
เลาว่าวันที่ยี่สิบหกพ่อสิให้คนละสิบหก
บ่แล้วครับ
จำได้บ่คะ
ครับผม
ออกคลิปเนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นโทรหาฮอดรุ่งโรจน์ โทรเองเลยปู่ เทิงสาธิตปกติเลาสิบ่ว่าหาพ่อโรจน์เนาะ
ค่ะ
ครับ
พอดีหมอลำรุ่งโรจน์เกิดวันที่สิบหกคือกัน ปู่วันที่สิบหกวันเกิดผมเดะว่าซั้น
อืม
นั่นล่ะพ่อสิให้สิบหกมาบ่ว่าซั้น เพิ่นอื้ออาอยู่ บัดทีแรกเพิ่นเข้าใจผิด เพิ่นบ่รู้จักว่าปู่เพิ่นให้เลข
ครับผม
ค่ะ เพราะว่าวันที่ยี่สิบหกเด้อ มารำให้พ่อ พ่อสิให้ค่าตัวสิบหกบาทเอาบ่ เอาบ่ บัดทีแรกเพิ่นก็คิดหน้าคิดหลังสิบหก
คือว่าสิบหกเนาะค่าตัว
แต่ แต่ว่าพ่อนิดเนี่ยสิบหกบาทเอาครับ
<chuckles>
ว่าพ่อนิดก็ได้
คนนี้เพิ่น
เออ
นะพี่นิดสาธิตทองจันทร์ของเราก็ได้เนาะค่ะ
เข้าใจเดะ
ครับผม
เพราะว่าด้วยความเชื่อและศรัทธา อะ พ่อนิดเลามาตลอดเนาะ
ครับ มาตลอด
มาตลอดแล้วก็แม่ครูก็ได้แต่งกลอนร้องกลอนรำ พบพ้อกับรักแม่ฮ้างเด้อค่ะเด้อ รักแม่ฮ้าง ล้านกว่าวิวเนาะค่ะ ร้องคู่กับอาจารย์รุ่งโรจน์เพชรธงชัย
ครับผม
เป็นบทเพลงที่แม่ครูแต่งขึ้นมาร้องคู่กับอ้ายนิดเวอร์ชันสองเนาะค่ะ คือรักแม่ฮ้างอีก แล้วเดี๋ยวนี้กำลัง กำลังจะปล่อย เอ็ม วี เร็วเร็วนี้ค่ะ บ่นานเกินรอ ก็คือเพลงอ้อมกอดมือสังหาร พร้อมกับคิดฮอดมือสังหารนะคะแม่ครูกับอ้ายนิดร้องตอบกัน
โอ้ ครับผม ร้องตอบกันครับ
ร้องตอบกัน แต่ว่าบ่แม่น บ่แม่นร้องคู่กันเดะ
ครับ
ร้องตอบกัน
ร้องตอบกันแก้กัน
ครับ
ก็รอติดตามเด้อค่ะเด้อ
คนละเพลง
ค่ะ ม่วนเพลงนี้เป็นเพลงช้าซึ้งกินใจพระเอกนางเอก
อันหนึ่งอ้อมกอดมือสังหาร
แม่น อ้อมกอดมือสังหารคือ คือเพลงอ้ายนิด
ครับผม
คิดฮอดมือสังหารคือเพลงแม่ครู
โอ้ ครับอาครับผมคนละเพลง
ค่ะคนละเพลงเด้อค่ะเด้อแต่ว่าฟังตอบกัน
ครับ
ม่วนซึ้งกินใจ เดี๋ยวนี้อาจารย์นักดนตรีรอดนตรีสดอยู่
ครับผม
เพิ่นก็มีแต่สิว่าสิถ่าย เอ็ม วี ก็คือเอาเสียง อั่น ของแม่ครูมาก่อนว่าซั้นว่า
ครับผม
ถ่าย เอ็ม วี เร็วเร็วนี้เนาะค่ะ รอติดตามเนาะค่ะ ค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีพ่ออีแม่ มีการมีงานนะคะ อยากให้ไอ้นิดสาธิตทองจันทร์รุ่งโรจน์ก็ถ้ามาได้
ครับผม <chuckles>
<laughs> มาพี่ละส่วนมากเพิ่นสิมาอยู่พี่หลายกว่า
ครับผม
เออ แล้วก็วันที่สิบเอ็ดอีกนะคะ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะ ที่วัดป่าบ้านมืดแม่ครูก็สิได้เอาวงดนตรีไปช่วยทางวัดค่ะบ่ได้จ้างจักบาท แต่ว่าแม่ครูลงทุนเอง
ครับผม
<laughs> ถือว่าได้บุญนำกันนะ เอฟ ซี ก็อยากร่วมนำก็ได้นะคะ เป็นทั้งวง คือแม่ครูสิจับจ่ายให้ว่าเอาไปถวาย ถือว่าถวายเนาะหมอร้องหมอลำทางวัดเพิ่นเป็นบุญเดือนสามเพิ่นเอิ้นว่าบุญเดือนสามค่ะ
ครับผม
วันที่สิบเอ็ดกุมภาคือติดงานแล้วเนาะค่ะสิบเอ็ดกุมภาก็สิได้ไอ้ไอ้สาธิตไอ้ไอ้หยังก็รุ่งโรจน์นำ
ครับ
ค่ะ จั่งรอติดตามอีกค่ะ เป็นวงใหญ่อ่า อันนี้ก็นิมนต์ปู่
ครับผม
ก็ต้องให้มาเว้นบ่พ่อ
ครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องกราบขอสวัสดีครับ
อันอันวันที่หก